หลวงปู่หลุย จนฺทสาโร กับพญานาคที่ถ้ำแก้งยาว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยเก้า หลวงปู่หลุย จนฺทสาโร จำพรรษาอยู่ที่ถ้ำแก้งยาว อยู่บนภูเขาซึ่งเป็นเขตของวัดป่าถ้ำแก้งยาว ภูเขาที่ถ้ำแก้งยาวนี้ เชิงเขาทอดลงมาบรรจบติดกับทุ่งนาเป็นภูเขาไม่สูงนัก แต่ป่าที่ปกคลุมเขาอุดมสมบูรณ์และสงบวิเวก เหมาะแก่การบำเพ็ญเพียรอย่างยิ่ง ถ้ำบนภูแก้งยาวไม่ใหญ่โตกว้างขวางนัก ทำแคร่เล็กๆ พอนั่งภาวนากางกลดมุ้งได้ แต่หลวงปู่หลุยสรรเสริญถ้ำแก้งยาวมาก ท่านว่าเทพมาก มีพระปัจเจกพุทธเจ้าเสด็จมาอนุโมทนาการทำความเพียรของท่านด้วย หลวงปู่หลุยท่านมักเปลี่ยนที่ภาวนา หากเห็นก้อนหินเหมาะ เห็นร่มใหญ่ดี ท่านจะใช้ผ้าอาบปัดปัดให้หินก้อนนั้นหรือพื้นที่ตรงนั้นสะอาด แล้วท่านก็นั่งลงทำความเพียรทันที บางคราวหลวงปู่เห็นต้นไม้ใหญ่ล้มทอดไปตามพื้นดิน ท่านก็จะขึ้นไปเดินจงกรมบนขอนต้นไม้ล้มนั้นทำให้มีสติระมัดระวังดี มิฉะนั้นจะตกลงมาจากขอนไม้ล้ม วันหนึ่งหลวงปู่หลุยออกจากถ้ำไปวิเวกที่ร่มไม้ในป่า เมื่อสมควรแก่เวลา ท่านก็กลับเข้ามาที่ถ้ำได้เห็นงูใหญ่ตัวหนึ่งขดอยู่ใต้แคร่ ซุกหัวอยู่ในขนดนิ่งเฉย ไม่ได้ส่อแสดงกิริยาดุร้ายใดๆ หลวงปู่คิดว่าท่านอาจตั้งแคร่ปิดปากรูทางเข้าออกของงูยักษ์นี้ก็ได้ แต่เมื่อพิจารณาดูอย่างละเอียดแล้ว ไม่เห็นปากรูหรือปากโพรงใดๆ ผนังถ้ำราบเรียบสนิทไม่ปรากฏหลืบหินอันอาจอำพราง ช่องทางใดๆไว้ เมื่อเป็นเช่นนี้ หลวงปู่หลุยจึงคาดเดาเอาว่า ก่อนหน้าที่ท่านจะกลับเข้ามาในถ้ำ งูใหญ่คงเลื้อยผ่านปากถ้ำอันเย็นและสงบสงัด จึงเข้ามาพักผ่อนนอนเล่นดังที่เห็นอยู่ หลวงปู่คิดว่าเมื่อเขารู้แล้วว่าท่านเข้ามา เขาก็คงจะกลับออกไปสู่ถิ่นที่อยู่เดิม ท่านจึงออกจากถ้ำไป ทำกิจส่วนตัวเบื้องนอก เดินจงกรมอยู่นานพอสมควรก็กลับมายังถ้ำ ขณะนั้นเป็นเวลาพลบค่ำแล้ว แทนที่งูใหญ่จะเคลื่อนย้ายออกไป กลับนอนขดอยู่ใต้แคร่เช่นเดิม ส่วนหัวซึ่งซุกหลบในตอนแรก ตอนนี้ยกมาพาดวางบนลำตัวมหึมา หลวงปู่มีความรู้สึกชักจะคุ้นกับงูตัวนี้ จึงเข้าไปดูใกล้ๆ เห็นในตาของเขาจ้องมองกลับมาอย่างนิ่งเฉย ในขณะที่ในตาของหลวงปู่เต็มเปี่ยมด้วยความเมตตากรุณา เมื่องูใหญ่ไม่ยอมขยับเขยื้อนเคลื่อนย้ายไปจากใต้แคร่หลวงปู่หลุยท่านก็วางเฉยเสียคิดว่าต่างฝ่ายต่างอยู่ต่างฝ่ายย่อมใช้ชีวิตตามเพศตามชาติของตนไม่ขัดเคืองขัดขวางกันมีแต่เมตตาต่อกันในค่ำคืนนั้นหลวงปู่กางมุ้งกลดบนแคร่ของท่านตามปกติไหว้พระสวดมนต์นั่งทำความเพียรตามวัด ปฏิบัติเป็นปกติ โดยมีงูตัวมหึมานอนขดอยู่ใต้แคร่เงียบเชียบ ตอนเช้าตีสาม หลวงปู่จะลุกขึ้นล้างหน้าสวดมนต์ภาวนาแผ่เมตตาไปโดยไม่มีประมาณ งูใหญ่ที่ขดอยู่ใต้แคร่ก็ย่อมได้รับกระแสธรรมจากหลวงปู่โดยตรงยิ่งกว่าผู้ใด น่าแปลกอย่างยิ่งที่งูใหญ่ตัวนั้นขดตัวนิ่งอยู่ใต้แคร่ของหลวงปู่หลุยถึงสามวันสามคืนประหนึ่งมา รับบารมีธรรมอันชุ่มเย็นจากหลวงปู่โดยตรงซึ่งท่านก็ได้แผ่เมตตาให้ด้วยความกรุณา อยู่ครบสามวันแล้วงูใหญ่จึงได้จากไปในขณะที่ท่านออกไปวิเวกนอกถ้ำ เวลาเลื้อยออกไปท่านไม่เห็นแต่เห็นรอยที่ผ่านไปปรากฏว่าต้นไม้ใบหญ้าราบเป็นทางยาวตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงเชิงเขาซึ่งเป็นชายทุ่ง ขณะนั้นนาข้าวกำลังขึ้นเขียวขจีรอยที่งูเลื้อยผ่านทุ่งนาเป็นช่องโล่ง แลลิบลิ่วไปไกลสุดสายตาแสดงว่าเป็นงูยักษ์ตัวมหึมาอย่างน่ากลัวเพราะ ต้นข้าวที่เขาปักดำเป็นแถวเป็นกอห่างๆกันนั้นถูกลำตัวงูทับราบไปถึงสามกอสามแถวเป็นทางโล่งไปตลอด ทั้งนี้หลวงปู่หลุยเล่าว่า ขณะที่งูใหญ่เข้ามานอนขดอยู่ใต้แคร่ของท่านมองดูก็ใช่ว่าจะใหญ่โตเท่านั้นนัก แต่ร่องรอยที่ปรากฏเป็นหลักฐานตั้งแต่ปากถ้ำไปจนถึงชายทุ่งแล้วเลื้อยฝ่าท้องทุ่งกว้างใหญ่ หายไปในป่าเขาลำเนาไพรอีกฟากหนึ่งเป็นรอยพญางูมหึมา ยากที่จะมีผู้ใดพบเห็นมาก่อน มีผู้ถามหลวงปู่หลุยว่า ชรอยจะเป็นพญานาค การที่เขามาขดอยู่ใต้แคร่ของหลวงปู่ โดยมีขนาดลำตัวไม่ใหญ่โตนักนั้น คงเนื่องจากการนิรมิตด้วยฤทธิ์ให้ตัวเล็กลงเพราะยังมีเณรน้อยไปคอยปรนนิบัติอุปัฏฐากท่านอยู่ด้วยพญานาคจึงไม่ต้องการให้เณรเกิดความตื่นตระหนกหวาดกลัวหลวงปู่หลุยไม่ตอบหาก ยิ้มยิ้มเท่านั้นแล้วท่านได้พูดเลี่ยงเลี่ยงไปว่าเวลาพญานาคออกไปเขาส่งเสียงดังอี้อึดอี้อึด มีคนได้ยินหลายคนแต่ไม่มีใครคิดว่าเป็นเสียงพญานาค นี่คือความอัศจรรย์เกี่ยวกับพญานาคที่หลวงปู่หลุย จนฺทสาโรเคยเผชิญมา ซึ่งมีผู้คนมากมาย ทั้งๆที่พุทธศาสนิกชนไม่เชื่อว่าพญานาคมีจริง คิดว่าเป็นเรื่องเล่า ให้เกิดความสนุกสนานหรือเป็นแค่นิทานชาดก แต่โปรดคิดกันสักนิดว่าหลวงปู่หลุย จนฺทสาโร เป็นพระอริยเจ้าผู้บำเพ็ญเพียรอย่างหนัก ไม่ยอมด่างพร้อยในธรรมวินัยเด็ดขาด และเป็นที่เชื่อกันว่าท่านได้ละสังขารสู่แดนนิพพานแล้วอีกองค์หนึ่ง ดังนั้นเรื่องพญานาคที่ท่านกล่าวถึงจะเป็นเรื่องเลื่อนลอยได้อย่างไรกัน